สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งครับมาดูตัวอย่างการนำเอาทฤษฎีบทงานพลังงานไปใช้นะครับในกรณีที่มีแรงที่ไม่อนุรักษ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โจทย์ข้อ สามจุดเก้า นี้บอกว่าเป็นตัวอย่างที่ สามจุดเก้า นะครับในเอกสารประกอบการสอนเขาบอกว่าวัตถุ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมมวล ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับถูกปล่อยลงมา บนพื้นทรายจากที่สูง สาม เมตรนะครับถ้าวัตถุ จมลงไปในจมลงไปในทรายนะครับสามเซนติเมตรจงหาแรงต้านของทราย ถ้าแรงต้านนั้นมีค่าคงที่นะครับ โอเคนิสิตครับ step แรกเลยก็คือจงทำความเข้าใจโจทย์ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็คือการวาดรูปนั่นเองนะครับอาจารย์ก็วาดรูปเลยกันสมมุติว่าอันนี้วัตถุมวล ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ถูกปล่อยก็บอกถูกปล่อยหมายความว่าไงครับ ถูกปล่อยอันนี้หมายถึงว่าความเร็วเป็นศูนย์นะความเร็วต้นเป็นศูนย์นั่นเองเพราะว่าถูกปล่อย ลงมาตรงพื้นทราย จากความสูงสามเมตรว่างั้นอันนี้คือพื้นทรายก็แล้วกัน ความสูงจากนี่ลงมาถึงตรงนี้สามเมตรเขียนไปครับ ถ้าวัตถุจมลงไปแสดงว่าวัตถุเนี่ยพอชนทรายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จมลงไป ลงไปสามเซนติเมตรว่างั้นเพราะ นั่นหมายความว่าระยะ ถ้าอาจารย์เอาปลายตรงนี้เป็นเกณฑ์นะ นี่นะ กับตรงนี้แสดงว่าระยะนี้ก็เป็นสามเซนติเมตรนั่นเองจมลงไปสามเซนติเมตรก่อนจะหยุด ความหมายว่าหยุดนี่ก็คงเป็น v เท่ากับศูนย์มั้งตรงนี้นะครับที่จุดนี้ จงหาแรงต้านอ๋อเข้าใจละแรงต้านก็คือแรงที่ทรายกระทำกับลูกอันนี้ใช่ไหม ขณะที่มันลงมานี่ F ก็แล้วกันนะครับมีแรงต้าน F แรงต้าน F เนี่ยทำให้ทรายหยุดอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเขาถามหาว่าแรงต้านนี้เท่ากับเท่าไหร่แสดงว่าถามหา F เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง นะครับ เมื่อวิเคราะห์โจทย์เสร็จรู้แล้วเขาถามอะไรองค์ความรู้ใดที่เกี่ยวข้องล่ะถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับการเคลื่อนที่แบบนี้ เราก็ต้องนึกถึงทฤษฎีบทงานพลังงานนะครับ โดยเพราะว่ามันโดยที่มันมีแรงภายนอกก็คือ F มาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นการตั้งทฤษฎีบทงานพลังงานของเราเนี่ย ไม่ใช่ W เท่ากับ delta อี เค ละนะครับ แต่ว่ามันคือ W ที่เกิดจากงานภายนอกนะครับเท่ากับ delta E นะครับ โอเคนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือ อี สอง ลบ อี หนึ่ง นั่นเอง อันนี้เราต้องดึงเอาองค์ความรู้ตัวนี้มาใช้เพราะว่ามันมีแรงภายนอก แรงเสียดทานมาเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มกันเลยครับ จาก <coughs> ทฤษฎีบทงาน พลังงานนะครับ ในกรณี ที่มี แรงไม่อนุรักษ์นะครับ W E X ตัวนี้ก็จะเท่ากับ E สองลบ E หนึ่ง E สองลบ E หนึ่ง นั่นหมายความว่าจุดนี้เป็นจุดที่สองคือจุดที่เขาหยุด จุดที่สองอันนี้เป็นจุดที่หนึ่ง อาจารย์กำหนดแบบนี้เลยนะครับ E สองลบ E หนึ่ง เพราะฉะนั้น W เนี่ยก็คือแรงที่กระทำใช่ไหม F กระทำ F กระทำ F กระทำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ F เป็นแรงภายนอก คูณกับ S S ตัวนี้ F เนี่ยมีทิศขึ้น เห็นไหม F ของอาจารย์มีทิศต้านขึ้นแต่การกระจัดเนี่ย S เนี่ยมีทิศลงเพราะตรงนี้อาจารย์ให้เป็น S นะครับ S นะครับ S เนี่ยมีทิศลงจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับสามเซนติเมตรเนี่ยมีทิศลง ฝั่งนี้ก็ E สอง ก็เป็น อี พี สอง ใช่ไหม อี พี สอง บวก อี เค สอง นะครับ ลบด้วย E หนึ่ง ก็คือ อี พี หนึ่ง บวก อี เค หนึ่ง อี พี สอง คือพลังงานศักย์ที่จุด P สอง พลังงานศักย์ที่จุดนี้มันก็เราก็มาดูครับว่าเราเราจะต้องกำหนด ระดับอ้างอิงอย่างไรเพื่อให้เกิดความง่ายอาจารย์จะกำหนดระดับอ้างอิงตรงนี้เลย อาจารย์จะกำหนดระดับอ้างอิงตรงนี้เพื่อให้ อี พี สอง นี่เป็นศูนย์ไปเลย โอเคไหมครับศูนย์เลยครับ เพราะอะไรเพราะว่า H อยู่ตรงนี้ไง H เท่ากับศูนย์ไงจุดเนี้ยศูนย์ บวกกับพลังงานจลน์ก็ศูนย์เพราะอะไรเพราะว่ามันหยุดแล้วไงครับตรงนี้ เห็นไหมครับหยุดแล้ว ลบด้วย อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง อยู่สูงไปสูงจากระดับอ้างอิงไปสามบวกกับสามเซน ใช่ไหมครับเพราะ M G H H ของอาจารย์ก็คงต้องเป็น จากระดับนี้ มาถึงระดับนี้ครับที่เรียก H นะครับ โอเคเนาะแล้วบวกก็พลังงานจลน์ พลังงานจลน์ที่จุดที่หนึ่งก็คือศูนย์เพราะอะไรเพราะว่าเราบอกความเร็วต้นเป็นศูนย์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าของอาจารย์ก็จะได้เป็นลบ เอ็ม จี เอช นั่นเองเห็นไหมฮะ เอ็ม จี เอช ซึ่งอันนี้ก็เป็น F dot กับ S F กับ S เนี่ยมันทำมุมกันหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมมันหนึ่งร้อยแปดสิบนะอย่างที่อาจารย์บอกว่า F เนี่ยมันขึ้นแต่ S มันลง เพราะฉะนั้น ก็จะเป็น F ขนาดของ F คูณขนาดของ S sin ไม่ cos ตีเพราะมันเป็น dot ขออภัยด้วย cos หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับเท่ากับลบ เอ็ม จี เอช นั่นเองนะครับ ขนาดของ F คือเท่าไหร่คือสิ่งที่เราอยากรู้นะครับ S ก็คือสามเซนใช่ไหม ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตรนั่นเอง cos ก็เป็นลบหนึ่งใช่ไหมครับ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ ฝั่งนี้ได้ลบ เอ็ม จี คูณกับ เอ็ม จี อาจารย์แทนค่าไปเลยดีไหมลบ M M ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ G คือ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองส่วน H ก็คือ จากนี้ถึงตรงนี้ก็เป็น สาม เมตรกับอีก สาม เซนก็ สามจุดศูนย์สาม เมตรนั่นเองนะครับ เครื่องหมายลบตัดกันไปใช่ไหมครับเนี่ยลบหนึ่งกับลบนี้ตัดกันไป เอาย้าย ศูนย์จุดสาม มาฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ได้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ สิบ คูณกับ สามจุดศูนย์สาม หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สาม อ่ะ คว้าเครื่องคิดเลขมานิดนึงนะครับ เครื่องคิดเลขคว้ามา ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ จุดหนึ่งคูณสิบความจริงคิดในใจก็ได้ สามจุดศูนย์สาม ในกรณีบางกรณีนะครับ หารด้วย จุดศูนย์สามปึ้ง ได้หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร หน่วยเป็นนิวตันเพราะว่าเป็นขนาดของแรงนะครับอันนี้คือขนาดของ แรงต้านนั่นเอง นะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับตรงไปตรงมานะครับนิสิตครับ ในชั้นเรียนเนี่ยมีนิสิตอาจจะสงสัยว่าเอออาจารย์ครับทำไมไม่ มาหาตรงจุดนี้จุดที่มันตกกระทบพื้นตรงนี้นะครับในกรณีอย่างนั้นก็ทำได้นะครับก็คือว่า อาจจะมีวิธีหนึ่งที่เราไปหา ความเร็ว v ตรงนี้ก่อน โดยใช้ การอนุรักษ์พลังงานระหว่างจุดหนึ่งกับจุดนี้นะครับจุดจุดนี้กับจุดนี้จากนั้นเราก็จะได้ v ที่กระทบพื้นออกมาโอเคไหมครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ณขณะที่มวลตัวนี้มันวิ่งลงไปในทรายเนี่ยมันก็มีแรงต้านแล้วก็มีแรง เอ็ม จี นะครับ ในกรณีอย่างนั้นเนี่ยนะครับซิกมา F มันก็ต้องทั้งมีทั้งแรงต้านแล้วก็แรง เอ็ม จี นะครับ เข้าใจไหมครับ ตอนที่มันขยับขับเคลื่อนลงมาตรงนี้ไอตัว W เนี่ยมันก็ยังจะเป็น ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ บวกกับ W จาก เอ็ม จี ด้วยนะครับนั่นก็คือ มี ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็คือ F คูณกับการกระจัด S อย่างที่อาจารย์บอก S ในตัวเนี้ยนะครับ บวกกับ M W M G ก็คือ เอ็ม จี เอช แต่ว่า H ตัวนี้หมายถึง H นี่นะครับสั้นๆนะครับมันก็จะได้ตัวนี้ออกมา อันนี้คืองาน ทั้งหมดที่เกิดขึ้นถ้าเราทราบงานทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตัวเนี้ย คำนวณออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ วก ย้ายกลับไปหารเป็นลบอะไรก็จะค่าออกมาก็จะเหมือนเดิมนะครับ โอเคแต่อาจารย์แนะนำว่าให้จำแบบนี้มากกว่านะครับ กรณีที่มีแรงไม่อนุรักษ์มาเกี่ยวข้องเนี่ยให้ใช้สูตรนี้เลย W งานเท่ากับงานที่เกิดขึ้นเท่ากับพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ส่วนกรณีที่เป็นแรงอนุรักษ์เช่นแรงโน้มถ่วงแรงไฟฟ้าแรงอะไรเนี่ยก็ ใช้ทฤษฎีงานพลังงานจลน์ตัวนี้นะครับ โอเค ก็ลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ